เรียนทุกคนพบกับครูเป๋านะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยชั้นป สอง กันนะคะเรื่องอะไรคะตัวการันแต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนนั้นเรานักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนไว้ก่อนนะคะอ่าดินสอไม้บรรทัดยางลบให้เรียบร้อยนะคะอ่าก่อนอื่นที่เราจะเรียนเรื่องตัวการันนั้นเดี๋ยวเรามาทายคำปริศนากันก่อนนะคะอ่าเตรียมจับดินสอนะคะอ่าเตรียมเขียนนะคะข้อหนึ่งอ่าอะไรเอ่ยรูปทรงสี่เหลี่ยมยิ่งดูยิ่งเพลิดเพลินดูทุกวันลูกดูทุกวันอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกนึกสิคะอ้าวอ่ะครูเฉลยก็ได้โทรทัศน์ไงนะคะโทรทัศน์นะคะข้อที่สองอ่าอะไรเอ่ยมาเยือนตั้งแต่เช้าอยู่สูงเอื้อมไม่ถึงลูกอยู่บนฟ้าเอื้อมไม่ถึงเลยมาทุกวันเลยอะไรคะใครเขียนได้แล้วอ่ะเฉลยเลยค่ะดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์ข้อที่สามนะคะอะไรเอ่ยตาเป็นไฟใจเป็นเหล็กใช้ขับเคลื่อนไปทุกวันลูกอะไรคะอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกรถยนต์อ่าไหนมีใครถูกมีไหมคะอ่าเดี๋ยวก็รู้ว่าถูกไม่ถูกนะคะมีคำว่าอะไรบ้างนะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูคำที่หนึ่งก็คือโทรทัศน์อ่าคำที่สองดวงดวงอาทิตย์เห็นไหมคะดวงอาทิตย์คำที่สามรถยนต์อ่ารถยนต์ใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตดูโทรทัศน์ตัวอะไรคะมีนอหนูใช่ไหมคะแล้วก็ตัวการันเราไม่ออกเสียงคำว่านอหนูนะคะอ่าคำที่สองดวงอาทิตย์ยอยักษ์ตามด้วยตัวการันเราก็ไม่ออกเสียงยอยักษ์นะคะรถยนต์ต่อเต่าการันเราไม่ออกเสียงต่อเต่านะคะอ่าสามคำนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตัวเนี้ยตัวการันเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ หรือ ตัวการันนั่นเอง หรือตัวการันนั่นเองนะคะ คำว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตนั้นหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ข้างบนตัวสะกด พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงตัวการันนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะอ่า อันนี้นักเรียนมาดู มาดูใบงานนะคะ ดูใบงาน ทดลองทดลองทำนะคะว่าจะใส่ตัวสะกดอะไรและเครื่องหมายทัณฑฆาตอะไรหรือตัวการันอะไรนะคะ อย่างเช่นเห็นไหมคะโทรทัศน์ก็คือนอนหนูสะกด การันเห็นไหมคะดวงอาทิตย์ยอยักษ์ตัวการันรถยนต์ตัวเต่าการันนะคะพวกนี้เขาเรียกว่าตัวการันหรือเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะถ้าตัวนี้อยู่กำกับ ตัวหนังสือนะคะเราไม่ออกเสียงเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะเข้าใจนะคะนักเรียนลองทำใบงานดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพบกับครูเป๋าใหม่นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ